สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวร้าน ThailandOutdoor สาขาลาดพร้าวครับThailandOutdoor สาขาลาดพร้าวเนี่ยจะอยู่ระหว่าง 118 กับลาดพร้าว 116 นะครับผม สังเกตง่ายๆ จะมีป้ายไม้ตรงนี้ออกมา แต่ว่าถ้าคุณเลยไปแมคโดนัลล์หมายความว่านั่นเลยแล้วนะครับ ผมต้องไปกลับรถมาใหม่อีกรอบหนึ่ง ระหว่าง 118 แต่ยังไม่ถึง 116 นะครับจำไว้ครับ เรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง สังเกตป้ายนี้นะครับ ตอนนี้คือยังไม่เสร็จครับ เข้ามาได้เลยครับ เรามาเจอ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมพามาเที่ยวร้าน ThailandOutdoor สาขาลาดพร้าว เชิญน้าทั้งสองเลยครับ
ครับผมก็ ThailandOutdoor เนี่ยเราเปิดมา 12 ปีแล้ว
ครับผม
ครับ
อยู่ที่ร้านแรกของเราก็คืออยู่ที่
ที่ตรงเหม่งจ๋ายนะครับตรง
หนึ่งสาย
ครับผม
สนามไดกอล์ฟออลสตาร์
สนามยิงธนู สนามยิงธนู
ดู
ใช่
ร้าน
ก่อน
ครับผม
แรกเลย
ร้านแรก
ใช่
แล้วก็ย้ายมาอันนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับ
ครับผม
เราโชคดีเราได้มาที่ใหม่นะครับ ที่ลาดพร้าวใกล้ๆซอย
ก็
116 นะครับ
ครับ
ซึ่งก็มีร้าน ThailandOutdoor มีร้าน Outdoor Vision
ครับ
แล้วก็สนามยิงธนูอาชริไทยมาอยู่ด้วยกัน
ครับผม
พูดง่ายว่ามารวมก๊วนอยู่ด้วยกันหมดเลยนะครับ
สนุกสนานมีร้านกาแฟมีที่นั่งเล่นนะครับ
ใช่ครับ
ใช่
เดี๋ยววันนี้จะพามาชมร้าน ThailandOutdoor กันก่อนเลยครับ
ครับผม
มาเลยครับ
สวัสดีครับ ดูร้านใหม่เรากันดีกว่าครับ ครับเข้ามาก็มีเผื่อใครอยากได้ของเยอะนะครับ เราก็จะมีรถเข็นนะครับ ไว้ให้จับจ่ายใช้สอยหรือมีตะกร้าสำหรับของเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับ หรือไม่พอก็เอาตะกร้ามาใส่ในรถเข็นก็ได้เหมือนตามซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆทั่วๆไปนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมร้านกันครับ โซนเข้ามาเสร็จแล้วเราเลี้ยวขวานะครับ ก็จะเป็นโซนของมีดนะครับ ก็มีมีดให้เลือกครับ มี Leatherman multi-tool แล้วก็มีไฟฉายเลนเลเซอร์ แล้วก็ไฟฉายหลาย ๆ อย่างนะครับ โซนมีดก็อยู่โซนนี้ทั้งหมดเลยนะครับถ้าเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีซอยย่อยนะครับ ซ้ายขวาซอยเอาซอยขวาก่อนแล้วกัน ถ้าเขาเดินเข้ามานะครับ ผ่านเข้ามาปุ๊บเราเลี้ยวซ้ายเนี่ย ซอยขวาของผมตรงนี้ก็จะเป็นเตาทั้งหมด เป็นเตาเล็กนะครับ ยังไม่ใช่เตาใหญ่ เตาเรามีเยอะมาก น่าจะเป็นร้อยรุ่นละนะครับ ก็จะมี หม้อกระทะ จานชามอะไรหลายๆอย่าง นะครับถ้าโซนนู้นเป็นเตาเล็กนะครับโซนนี้ เป็นเตาใหญ่นะครับก็ เตาย่างเตาสองหัว ที่เป็นแก๊ส เป็นน้ำมันนะครับก็แล้วแต่ จริงๆแล้วอธิบายยากมากครับต้องมาดูเองที่ร้าน แต่เรามาดูคร่าวๆกันก่อนว่าเรามีอะไรกันบ้าง โซนต่อจากเตาเมื่อกี้เนี้ย ก็จะเป็นตะเกียง มีตะเกียง LED บ้างนะครับมี ตะเกียงแก๊สบ้างมีตะเกียงน้ำมันด้วย นะครับ ลองดูครับว่าแต่ละฤดูกาลเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ นะครับเดินตามมาเรื่อยๆครับ ซอยนี้ซอยย่อยมานะครับก็จะเป็นพวก หม้อ เครื่องทำอาหารต่างๆมีกา มีอะไร คุกเซตต่างๆมีจานมี แล้วแต่นะครับตอนนี้ร้านเราเป็นระเบียบ มากๆเลยตามมาดูตรงนี้กันครับนี่ เนี่ยครับก็ ถ้าโซนใหญ่ ของร้านเองเนี่ยเข้ามาก็จะเป็น cooler หลักๆ cooler ถ้าใครอยากได้อะไรแปลกๆนะครับก็ สอบถามได้จากโซน ทั้งหมดรวมๆแล้วนะครับก็นี่แก้วครับเราจัดสรรแก้วมา สารพัดแบบเลย ทั้ง shelf เลย นะครับให้เลือกสรรกันได้มีตั้งแต่แก้วเอสเปรสโซ่เล็กๆจนกระทั่งแก้ว enamel ใหญ่ๆ แก้วไวน์พลาสติกที่ไม่แตก นะครับก็มี เยอะพอสมควรนะครับ โซนนี้ นี่ โซนนี้เป็น กระบอกน้ำและเครื่องกาแฟ ที่ใครอยากได้นะครับ กระบอกเก็บความเย็น เล็ก กลางใหญ่ อุปกรณ์กาแฟสารพัดแบบเลยนะครับก็ หาได้ที่โซนนี้ ตรงข้ามกับเคาน์เตอร์ คิดเงิน นะครับ วันนี้เราทำงานกันน้อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นี่ก็พนักงานเก่าๆเราก็ยังอยู่ ครบทุกคนจากเหม่งจ๋ายนะครับถึงเรามาลาดพร้าวแล้วก็ยังเจอ หน้าเดิมๆใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ไอ้พอสก็ยังเจอพอสอยู่ คนรู้จักโอ ก็ยังมีโออยู่คนรู้จักอูคนรู้จักมูซา ทุกคนอยู่ครบครับจากเหม่งจ๋ายเราย้ายมาที่นี่ทุกคนอยู่ครบทุกคนใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ใคร เรามาเจอกันที่ ลาดพร้าวได้ครับ โซนต่อไปนี่ครับนี่เลยไอ้นี่ ทุกคนต้องมีครับ กระบอกน้ำ ไมสุ นะครับแว่น Wiley X Lifestyle Tactical อะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่นี่เลยครับใกล้ๆกัน ครับก็ หลังจากแว่นแล้วนะครับเราก็จะมี โซนถ้าเราเข้ามานะครับจะอยู่ซ้ายมือเรา นะครับก็จะเป็นโซน อุปกรณ์ตก ฟลายนะครับก็ มีอุปกรณ์พันเหยื่อมีคันเบ็ดให้เราเลือกสรร เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ส่วนโซน ซ้ายมือ นะครับซ้ายมือผมหรือขวามือที่เราเดินเข้ามาเนี่ยแหละ ถ้าเราเดินเข้ามาโซนขวามือเราก็จะเห็นโซนรองเท้านะครับ
พอมาในส่วนของรองเท้า Chaco นะคะ จากเดิมที่ อยู่แออัดยัดเยียดอยู่บนชั้น 2 นะคะ สุมๆรวมๆกันมองรุ่นไม่ค่อยเห็นนะคะ ตอนนี้ก็จัดเรียงอย่างสวยงามแล้วก็กว้างขวางมีที่ให้ลองรองเท้าอย่างกว้างขวางสะดวกสบายนะคะ นอกจาก Chaco รุ่นคลาสสิกที่ เป็นรุ่นตัวเอกของ Chaco แล้วนะคะ เราก็ยังมีรุ่นอื่นที่เป็นรองเท้าแตะหรือว่ารองเท้าน้ำหนักเบาอีกมากมายให้เลือกที่ร้านใหม่นี้นะคะ
ถัดมาจากโซนของ Chaco นะครับ ก็จะเป็น Fjällräven Fjällräven ในเวอร์ชันนี้เรามีพื้นที่มากมายนะครับ แล้วก็ สามารถทำให้เราเลือกของได้ง่ายมากขึ้น ในโซนของ ตรงกลางนะครับ island ตรงกลางเนี่ย เราจะเป็นพื้นที่ของสินค้าใหม่กับสินค้าที่ทำการตลาดนะครับ ก็จะมี เสื้อแจ็คเก็ต มีหมวก มีกางเกงนะครับ ถัดมาทางด้านขวามือเป็นห้องลอง ตอนนี้เรามีห้องลองที่ มี กระจกแล้วก็มีไฟสวยงามมากนะครับ แบบนี้ เราก็จะเป็นโซนของหมวกนะครับ หมวกปีก หมวกแก๊ป มีแจ็คเก็ตให้ลองนะครับ ตรงนี้จะเป็นกางเกง ฝั่งขวามือของห้องนะครับ จะเป็นโซนของสุภาพสตรีนะครับ กางเกงของ ผู้หญิงที่เป็น trekking ก็จะมีอยู่ 4 รุ่น อย่างเช่น Vida Pro Cape Trouser Abisko Light Trekking แล้วก็ Abisko Trekking Tight นะครับ ครับผม ต่อมาเป็นแจ็คเก็ตหน้าหนาวแบบนี้ ครับผม ยาวต่อมาเรื่อยๆเป็นฝั่งผู้ชายครับ ทางด้านซ้ายมือ ก็จะเป็นกางเกง trekking เหมือนกัน สมมุติว่าเพื่อนๆมาชอบกางเกงรุ่นนี้ ในแถบนี้ก็จะเป็นรุ่นนั้นครับ อย่างเช่นอันนี้เป็น Kaipak Trouser ก็จะเป็นโซนของ Kaipak Trouser ครับ ทางด้านซ้ายมือสุดเลยนะครับ ก็จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตของผู้ชาย มีกระเป๋าเป้นะครับ แล้วก็ เสื้อ Cape Eco Shell แจ็คเก็ตที่กันน้ำกันฝนครับผม
ถัดมาจากโซนของ Fjällräven นะคะ ก็จะมาถึงรองเท้าบูท trekking ของ Asolo นะคะ Asolo ก็จะถูกจัดวางไว้เป็นกำแพงรองเท้า trekking สวยงามนะคะ ก็จะมีตั้งแต่รุ่นที่เป็น mountaineering นะคะ มีรุ่น backpacking มี trekking มีรองเท้าหลากหลายรุ่นให้ได้ลองที่ โซนของ Asolo ตรงนี้เลยค่ะ
ก็มีอุปกรณ์พายเรือมี ชูชีพมีไม้พายสารพัดแบบเลย ใครอยากได้แบบไหน เลือกเอา ในเว็บไซต์ก่อนก็ได้นะครับ หรือไม่เข้าใจจริงๆมาปรึกษาเราครับเราให้คำตอบได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง โซนนี้เองก็จะเป็นพวกอุปกรณ์กรองน้ำถุงน้ำ นะครับแล้วก็อุปกรณ์ accessory ต่างๆนะครับจิปาถะมีหมอนมีอะไรบ้างนะครับโซนนี้ นะครับถัดมา ติดกัน นะครับอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นรองเท้าเดินป่าเลยอันนี้รองเท้าเดินป่าจริงจัง ทุกรุ่น ผู้หญิงผู้ชายเดินง่ายเดินไกลเดินใกล้เดิน เล่นๆนะครับก็จะมีให้เลือก หลายแบบมาก นะครับตรงนี้ครบ ถัดมาต่อมาจากนี่เลยรองเท้า ถ้ามองไกลๆมาจะเห็น โซนเป้ก่อนเลยก็ได้นะครับ เป้เราเนี่ย คราวที่แล้วเราจัดอยู่2ชั้น คราวนี้เรามารวมกันหมดเลย เราจะได้เห็น ว่ามันมีเป้อะไรครบ บ้างนะครับก็ตามนี้เลยครับ ถัดมาเรื่อยๆ ถุงนอนอะไร ก็แล้วแต่ครับอยู่ตรงนี้หมดเลยครับถุงนอนแผ่นรองนอนผ้าห่ม นะครับใครอยากได้แผ่นรองนอนอะไรแปลกๆอยากทดสอบนะครับเราก็จะมีนี่เลย ตัวทดสอบครับไม่ว่าจะ เอารองเท้าขึ้นไปย่ำ เนี่ยเอารองเท้ามาทดสอบว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ หรือ แผ่นรองนอนเรา ที่เราเลือกมานะครับ เอาไปนอนบนหินสิ เรามีหินอยู่เราไปนอนบนหินสิว่า นอนแล้วมันจะเจ็บไหม มันเป็นยังไงบ้าง นะครับก็ นี่ครับเราก็มีตัวที่ไว้ให้เราทดสอบได้ โซนสุดท้ายนะครับต่อจาก แผ่นรองนอนกับเป้แล้วที่อยู่คู่กันนะครับก็จะเป็น ไม้เท้าเดินป่าทั้งหมดเลยนะครับ ใครชอบแบบไหนผู้ชายผู้หญิงอะไร เราใช้ของ เลกิเป็นหลักนะครับที่ร้านที่เรามีขาย น่าจะครบทุกรุ่นของเลกิละ โซนนี้ เป็นอะไรที่จุกจิกมากคือใครคิดอะไรไม่ออกแล้วเราต้องการอะไรบ้างวะ ในการเดินป่านี่ครับ เชือก1 มิล เอาไว้ผูกนู่นผูกนี่ได้ จนกระทั่งเชือก6 มิล8 มิล นกหวีดนะครับพวกนี้เป็นอุปกรณ์จิปาถะ ลองไปหาดูว่าเราอยากได้อะไรใช้อะไร นะครับเดี๋ยวเราจะนำเสนอไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือสุดร้านเราละ ซ้ายมือ เราเป็นห้องน้ำละ ที่นี่นะครับเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ การบริการที่ใส่ใจและโอโถงกว้างขวางขึ้นนะครับ ส่วนคนที่จะเข้ามาจากลาดพร้าวนะครับก็ตรงมาจากลาดพร้าวแล้วนะครับเลี้ยวเข้าร้านมาอาจจะแออัดนิดนึงแต่หลังร้านเรานะครับถ้าเข้ามาเสร็จแล้ววนไปตามทางนะครับ ข้างหลังเราก็จะมีที่จอดรถให้เพียงพอสำหรับทุกๆท่านนะครับ เจอกับผมได้ครับ